สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมคัตเตอร์ซิงเฮดวันนี้นะผมก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดพร้อมเมาส์นะครับ เป็นรุ่นIlluminati Standard Keyboard นะฮะ นี่เลยนะ ต่างให้ทุกคนลอง รอดูนะฮะเห็นไหม คนเห็นไหมครับ มันเห็นอยู่แล้วนะฮะโอเค แต่เล่นไม่เก่งนะ ก็เพิ่งลองเล่นเหมือนกัน ครับโอ้โห ยังจะเอามาแบบ แต่แบบ 4K กันเลย กดลงที่ สนามยิงเป้า ตั้งมือก่อนทุกคน1 2 3 R โอเค แล้วผมจะลงทำไมตรงหลังคาล่ะนี่ วิ่งคือ C K แก้วเลย โอ้โห ได้อะไรมานี่ โห เจกิเจกันเบบี้ โอ้โห ผมกลายเป็น RU OK แล้วทุกคน ผมจะลองเล่นทุกคนดูนะ ผมก็เล่นไม่เป็นกัน ที่ F คือเก็บของนะสำหรับตัวผมที่ตั้งไว้ นี่ เอา X เป็น8โอเค โอเค 3อะไรอะเวกเตอร์ไม่เล่นสกาเมกา เดี๋ยว นี่ไงวะ เดินไปเก็บก่อน เอาเป็นเลข 1ล้านกัน จับมาฮะ แล้วก็ ไป วู้ฮู้ แล้วก็3เหมือนเดิม I gonna go down in โอเค คีย์บอร์ดนี่ก็สำคัญนะสำหรับ เฮ้ยตัวมีตัวครับ จังหวะนี้ ไงต่อวะ ก็วิ่งสิ C ก็วิ่ง เย้ทำยมไม่ซีดับ เป็นอะไร ผมเล่นอะไรที่เป็นแบบ มันคล้ายมองนี่ไง วงฟ้าอยู่ใกล้เดี๋ยวเราขี่รถ มันมีตัว ขี่รถ รถคือ F โอเค ผมขยับก่อนเอ้ยยาย ไปฮะ ไป ดินเอาเฮ้ย ถอยหลังก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้โหติดแงกเลย จังหวะนี้ติดแงก อยู่ไม่ได้แล้วทุกคน ไป ซานี่กูเอานั่นไงมีรถอีกคัน เห็นนะ วิ่งวิ่งฝ่าวงไปเลย เอฟไปเฮ้ย เอฟไปวะ W W ถอยหลัง S โอเคลองก่อนลองก่อน ลองวิ่งก่อนผมก็เลยไม่ เออเข้าวงเข้าวง เอ้ยยายโอ้โห เกือบตาย โอ้โหติดอีกเด้อะ ไม่ไหวเลย ผมไม่ขี่รถแหละ โอ้ย เดี๋ยวรอ มันวิ่งครับ แต่ตอนเนี้ย ผมว่าควรได้ยาแล้วนะ คนเห็นคีย์บอร์ดป่ะ จะเห็นอยู่นะ เห็นไหมเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่แหละ เดินเข้าวงกันโอ้โห ตอนนี้เลือด น้อยมาก เลือดน้อยมากทุกคนไป เอา ลองกดดู เดี๋ยวลองกับตัว R ปั๊บ พวกตอนเนี้ย คือ จะตายแล้ว ตายแน่เลย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 นั่งตัวเลยวะ เดี๋ยววิ่งหาที่หลบก่อน นั่งตัว Y ปั๊บนั่งแล้วก็เอาเลข C โอเค โอเค พันยาก่อน มันเห็นหน้าคีย์บอร์ด โอ้ พันยา อ๋อฮะ เกือบตายเลยทุกคน ไปต่อ ไปต่อไม่รอนะ วรเมืองสองเมือง พร้อมจากผลพาเซีย นะ เพิ่ม กระสุนมรณะ รู้จักเปล่า กระสุนมรณะ ก็ได้เดสนะ เดี๋ยวรอดูนะ สาม สาม เออ โอ้โห เอาใหม่ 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 มีคน ตาย เย้ แล้วก็เอาตัว C แล้วก็ ตัว R เอาตัว R ดิ ซื้อได้วีซีบี ยืนเก็บของโง่ๆ สำหรับผมมา ผมเนี่ยยืนเก็บของโง่ H H O O อะ ไม่กดหรอก คน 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 เดี๋ยวหาที่หลบก่อน ตอนนี้คือ เลือดคือไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ โอเค พันยาก่อน พันยา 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 มันไม่เห็นนะ มันไม่เห็น มันไม่เห็น มันจะขยับกล้องเข้าไปใกล้นิดนึง โอเค ก็จะได้ขยับด้วยทุกคน โอ้ย ไปต่อ นะ โอ้ เราต้องรีบเข้าวงกัน นะฮะ โอเค เพิ่มแล้ว สองเหมือนเดิม เฮ้ย มีตัว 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 เย้ ยิงหัวว่ะทุกคน อายุมชิระบู อุสลาเนงกับปายุด ไอสูสร้างก็เวเดจู <laughs> ยิงหัวเฉย เย็ด เย็ด ยิงหัวครับ เหมือนคนบ้า ยิงหัวหัวเดียวเอง จะไป บ้าอะไร ไฟผมเคยเล่นในคอมครั้งแรก และครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ขยับเป็น BW โอ้ ของเยอะนะเนี่ย แต่ไม่เก็บเยอะหรอก นี่ก็ไม่ได้ทำอะไร สู่พัน เฮ้ย เฮ้ย มีตัว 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 หลบก่อนเด้อ หลบก่อน โอ้โห เดี๋ยวก็จะ ทุบ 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 แล้วมันมีตัว มีตัว มีตัว โอเค ไป เจอ จากบังเลยจ้า เล่นในคอมก็จะเลอะ เออหน่อยนะครับ เจอตัว เจอตัวครับ ยังไงจังหวะนี้ ยังไงจังหวะนี้ จะอายุโอเคหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมเจอตัว ผมเจอตัวเว้ย ป๊อบ โอ้โห ไม่ตาย เกินเละ เกินเละ โอ้โห ยังไงจังหวะนี้ เย็ด เย็ด อายะ โอ้โห หล่นเลย แป๊บนึง สาม โอ้โห อายุโอเคชัดๆ รอเล่นจ้ะ
บอกเลขที่บัญชีเพิ่นแน่ว่า
เอ้า ไม่มีวะ เอา ทำไมเก็บของไม่ได้อะ F ปะ เฮ้ย มันมีตัว เจอคนเว้ย ผมเจอคนเว้ย โห จังหวะเนี้ย จังหวะนี้ ยังไง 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 เอา ผมเจออะ ยังไง ยังไง อยู่ข้างนอก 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 โอเค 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 ตอนนี้มันอยู่ข้างนอกครับ โอเค ตาย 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 โถ เป็นไง โอ้โห ทำไมแสงมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ เฮ้ย เกิน เกินไป เอ้า แชมป์ได้ไง เอ้า ทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้ทุกคน เป็นไร มันจะดับเหรอ เดี๋ยวถอดออกก่อน มันน่าจะใช้งานมันเยอะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอตัวลาเพียงไปเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้สวัสดี